สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศในไร่ครับ จะเสร็จแล้วครับ แปลงนี้นะครับ พบกับฝูงมฤตยูสีฟ้าหรือว่าจะมฤตยูสีน้ำเงินนะครับ <laughs> พบกับงานทางด้านการเกษตรครับ ช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรนะครับ ขอนั้นขอนำท่านผู้ชมครับเข้าสู่บรรยากาศพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ความสุขความสำราญนะครับจากการเสพงานทางด้านการเกษตรนะครับ ดู นะครับเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับหรือว่าหลายท่านที่คิดถึงบ้านนะครับ จากบ้านต่างเมืองนะครับไปอยู่ต่างประเทศบ้างหรือว่าไปทำมาหากินในกรุงเทพบ้างนะครับ ก็คิดถึงบ้านนะครับเปิดมาที่ช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรนะครับ อาพี่น้องมาบ้างมา เราแถกันยังไงครับพี่น้อง ของเรามันใหญ่สุดมันเก้าสิบห้านะครับกับเอ็มยูหาสิบห้าเองเอาเบิ่งบอกยังไงของไฮอื่นครับมันบริหารจัดการอะไรอย่างไรนะครับ นะครับประสิทธิภาพเต็มเปี่ยมนะครับ เครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือมีเท่าไหร่ก็ขนมาให้หมดนะครับ ต้องแบบนี้แหละครับไล่อ้อย นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือที่มีมาตรฐานนะครับ ค่อยๆสะสมไปครับปีนี้ได้ตัวนี้นะครับอย่างแนวคิดของคุณพ่อนะครับ เราได้ตัวนี้นะครับ เงินเหลือก็ซื้อซื้อไว้ใช้ในไร่เรานะครับ ยังเมื่อวานก็ไปยืมรถพ่วงนะพานไม่ได้จะได้ซื้อให้น้องอยู่เด้ ผ่านของนครสวรรค์สตีลครับ แพงนะครับโมเมนต์ถึกๆได้ของดีได้ครับเนี่ย ขับง่ายครับมันคันใหญ่ครับพวงมาลัย power อยู่ในแอร์ตลอดครับบ่ฮ้อน แต่ว่าย่ำล้างแอร์เนี่ยสนุกอยู่หนักพี่น้อง <laughs> ก็จะมีค่าใช้จ่ายในการในตัวแอร์นะครับ ขณะนี้ท่านกำลังอยู่กับฝูงมฤตยูสีฟ้านะครับ เจ้านิวฮอลแลนด์ครับ กันยาสิงหานี่ก็จะเป็นมฤตยูส้มมนุษย์เล็กตัวส้มๆตัวเล็กนะครับ บี สองสี่สี่ศูนย์นะครับ เป็นบรรยากาศใส่ปุ๋ยในไร่นะครับ ไปดูระบบการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพของไร่อ้อยใหญ่ๆนะครับ บริหารจัดการคนบริหารจัดการรถนะครับ แต่ละวันนี้นะครับ ใหญ่ๆนี่เยอะปัญหาเยอะครับ แต่ว่าก็ บริหารจัดการกันมาได้นะครับ รถที่ใช้ทั้งหมดนะครับในภารกิจนี้เจ็ดคันนะครับ เดี๋ยวบนที่ลง โดโลไม้นะครับผสมกับ ขี้วัวนะครับ เป็นปุ๋ยคอก เอาบังน้ำมิตรอีกจักรอบครับ เกือบยี่สิบปีครับไม่ได้เจอกับน้ำมิตรนะครับผมก็ไปลงไปเรียนหนังสือที่กรุงเทพนะครับ น้ำมิตรก็ขับรถอยู่ที่บ้านนะครับแต่ก่อนก็ว่างๆก็ไปเวียงแหด้วยกันนะครับ แต่ว่าด้วยทุกคนต่างมีภารกิจนะครับน้ำมิตรก็ ยุ่งกับงานในไร่นะครับ ก็แทบไม่ได้เจอกันแหแกก็ไม่ได้จับนะครับ ไปเบี่ยงแหกับพ่อครับ เป็นบรรยากาศในไร่ครับเป็นการทำลายชั้นดินดานนะครับ เพื่อที่จะ ไถไว้ก่อนนะครับเตรียมที่จะรองรับน้ำฝนนะครับเพื่อให้น้ำฝนเนี่ย หรือความชื้นในดินเนี่ยเข้าไปซึมลงไปใต้ดินนะครับ ให้ดินมันอุ้มน้ำนะครับ ทีนี้ รากอ้อยก็จะลงไปดูดพวกนี้ได้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิแล่นผานบอกเพิ่นสิ คุกเข้าปุ๋ยแล้วก็ใส่ผาน ยี่สิบสองจานยี่สิบจานมาแล่นอีกทีนึงนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือนี่จัดเต็มมาอย่างครบครันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สิลงกรุงเทพแล้ว สิไปกรุงเทพแล้ว โอ้ยมาสามมือแล้วว่าเจอแต่สายเที่ยวเว้ย สิไปไซบัตรเนี่ย อ่าโอเคได้ตามไปแปลงคุณป่ะแปลงมันทำให้คุณป่ะ อ่าเดี๋ยวตาม ครับ <laughs> น้าสอนครับแกไม่มีรถไถประจำครับ เสียงเสียง ไปครูดกับชั้นดินดานครูดครูดครูดอะไรครับ พี่น้องขึ้นไปว่าอ้อยหากอ้อยมันจะลงไปได้ยังไงครับถ้าบ่ขูดนะครับ เป็นบรรยากาศในไร่ครับ ในไร่มีองค์ความรู้ทุกตารางนิ้วครับขึ้นอยู่กับมุมมองแล้วก็ เราจะทำมันอย่างไรนะครับ เราเน้นการนำเสนอในเชิงสาระเชิงสร้างสรรค์นะครับ นี่ไม่ได้ไปให้ร้ายใครนะครับดูวิธีการบริหารจัดการไร่ที่มีประสิทธิภาพนะครับ นี่คือระบบที่มีประสิทธิภาพจริงๆนะครับ ต้องใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่ไม่รู้กี่คันต่อกี่คันนะครับเราต้องบริหารมันไปให้ได้นะครับ น้ำมันวันหนึ่งหมุนเท่าไหร่นะครับ ค่าอะไรที่ต้องสต็อกที่ต้องสำรองนะครับนี่คือเป็นสิ่งที่ เราต้องส่งเสริมครับให้รุ่นใหม่ๆนะครับ ให้ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ๆที่ที่เข้ามาสู่อุตสาหกรรมนี้นะครับ เด็กรุ่นใหม่ๆเขาก็บางทีมันก็อยู่แต่ออฟฟิศเนาะ เราก็ไม่ว่ากันบางคนก็ไม่ชอบงานทางด้านการเกษตรนะครับ เราจะเห็นระบบใหญ่ๆอย่างนี้ที่ที่อิสราเอลนะครับ กับพี่น้องคนไทยเฮานี่แหละไปรับจ้างเพิ่นนะครับ มันน่าศึกษาเหมือนกันนะเขาทำไมมีระบบน้ำ แล้วก็เขาทำเขาปลูกแตงโมปลูกอะไรปลูกผักได้ขายขนาดอยู่ทะเลทรายครับมันเป็นสิ่งที่น่าคิดนะครับว่า ประเทศเรามีทุกอย่างนะครับความอุดมสมบูรณ์ ทุกอย่างแต่ทำไมเราไม่สามารถที่เป็นเจ้าทางด้านการเกษตรเหมือนอย่างอิสราเอลได้นะครับ ซาอุดีอาระเบียอย่างเงี้ยนะครับ แนวคิดในการบริหารนะครับ จริงอยู่ครับมีตังครับแต่ว่า เราก็ เรามีสิ่งที่ดีกว่านั้นนะครับก็คือพื้นแผ่นดินเรานะครับ ขุมทรัพย์นะครับ ขุมทรัพย์ในแผ่นดินเราผมว่าดินเราอุดมสมบูรณ์กว่าเยอะนะครับ ทำไมเราไม่ใช้วิทยาศาสตร์ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ หรือเงินทุนนะครับให้แก่เกษตรกรเข้ามา จูงใจให้เกษตรกรเข้ามาสู่ระบบนะครับ น้ำมัน ผมแล้วผมบอกแล้วอ้อยนะครับมันสำปะหลังปาล์มเนี่ยนะครับ คือพืชพลังงานที่ใช้ไม่มีวันหมดนะครับ ถ้าจะทำให้มันราคาเพิ่มขึ้นได้ผมก็ว่า มันก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่จูงใจเกษตรกรให้เข้ามาทำนะครับ เบิ่งเอาพี่น้อง นี่แหละครับ เดี๋ยวได้เวลาจะพักเที่ยงแล้วมั้งครับเนี่ย กว่าที่จะมาถึงขนาดนี้นะครับต้องใช้ ความรู้นะครับประสบการณ์นะครับจากเงินและเงินนะครับ ในการสั่งสมนะครับไม่ใช่ว่าทำ มาในชั่วอายุคนเดียวนะครับ ทุกอย่างมีองค์ความรู้ซ่อนอยู่ทั้งสิ้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ